มันมีความเสี่ยงเรื่องของความลับต่างๆนิดนึง โดยเฉพาะ การแชร์ไฟล์ใดๆ ถ้าเราแชร์ตรงลงไปใน LINE เลยอะมันไม่สามารถกรองได้นะ ว่าแบบชั้นความลับจะเป็นยังไง แชร์ไปให้ใครเข้าถึงได้เข้าถึงไม่ได้ แล้วมัน forward ต่อกันได้ง่ายมาก อันนี้คุณต้องยอมรับ แล้วคุณต้อง classify ข้อมูลให้ดีก่อนจะแชร์จะใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุยกับคนนอกคุยกับซัพพลายเออร์คุยกับคนร้อยพ่อพันแม่คุณไม่มีทางรู้เลยเว้ยว่าไฟล์มันจะหลุดไปไหน บางทีไม่ใช่ว่าเป็นไลน์ก็จริง แต่ส่งนู่นส่งนี่ไปนอกเวลางาน แล้วก็คาดหวังว่าเขาจะต้องตอบทันทีทันใด คาดหวังว่านอกเวลางานก็ช่างใดๆก็คือเข้าถึงไลน์แล้วก็คือเข้าถึงตลอดนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราว่ามันแบบมันไม่ใช่ คือถ้าอยู่ทักหาเขาเนี่ยก็ต้องเข้าใจนิดนึงว่าเขามีสิทธิ์ที่จะตอบในเวลางานนะ เขามีสิทธิ์ที่จะ ดูมันเมื่อถึง เวลาที่เขาอยากจะดู มันไม่ใช่ว่าเที่ยงคืนตีหนึ่งส่งไปแล้วเขาจะต้องดูตลอดเวลาขนาดนั้น สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับประเด็นชาวมนุษย์เงินเดือน รายการของเราก็เป็นรายการที่จะมาขุดคุยแซะเคะแกะเกา <laughs> นำเรื่องจริงมาเล่านะคะ เป็นเรื่องจากในออฟฟิศที่เป็นสมรภูมิรบของเราทุกคนที่ต้องเจอกันอยู่ทุกวี่วันนะ หลายๆเรื่องก็จะต้องเป็นเรื่องที่แบบคุณฟังแล้วอาจจะต้องแบบพยักหน้าเลยว่า ฉันก็จะอย่า <laughs> อะไรแบบนั้น ซึ่งวันนี้เราก็จะมาคุยถึงเครื่องมือสื่อสารที่ใกล้ตัวนะคะ ต่อให้บริษัทมี Messenger มีนู่นมีนี่อะไรยังไง ทุกคนเจอแน่นอนก็คือการใช้ LINE คุยงานค่ะ เราหนีไม่พ้นเลยจริงๆเรื่องนี้ เล่าให้ฟังก่อน คือจริงๆอ่ะ ถ้าเราย้อนกลับไป สมัยที่ยังไม่มี LINE นี่โอ้โหนานมากเลยเนาะ ตอนนั้นก็จะเป็น MSN ใช่ป่ะ แต่ว่าชีวิตช่วง MSN เรายังไม่ได้ทำงาน แต่ว่าพอเราเริ่มทำงานเนี่ย ชีวิตการทำงานของเราเราก็คือมี LINE แหละ เพราะว่า LINE มาตอนเราอยู่แบบ ปี3ปี4อะไรแถวๆนั้นน่ะ ช่วงนั้นก็จะเป็นก่อนหน้า LINE ก็อาจจะเป็นแบบ WhatsApp เป็นมีอีกช่วงนึงก็คือเป็น BB ถ้าดักแก่กันหน่อย <laughs> ช่วงนั้นก็จะมีขอพงขอพินอะไรกันใช่ป่ะอันนี้ก็คือย้อนไปไกลมาก แต่ว่ามันเกิดช่วงใกล้ๆกันเลยเว้ย แล้วหลังจากนั้นก็คือ LINE ก็เข้ามา แล้วก็ครองใจคนไทยด้วยฟีเจอร์สติกเกอร์สุด cute สุดน่ารัก คนก็จะใช้กันเต็มไปหมด พอเราเริ่มทำงานที่แรกเนี่ย เราจำได้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยมันก็เหมือนมีช่องทางอะไรสักอย่างของบริษัทอยู่แล้วเว้ย คือเหมือนแบบ มี Messenger ที่เขาเป็นภายในให้คุย internal แต่ก็ไม่ค่อยมีใครใช้ เพราะว่ากลุ่มไลน์เต็มให้ลืม ก็คือนิยมใช้กลุ่ม ไลน์ว่ะ กลุ่มไลน์กันอย่างมากเลย เต็มไปหมด แล้วพอมาทำงานที่ที่สองใช่ป่ะ หลังจากจบอีกที่หนึ่ง จบปโทอะไรอย่างงี้ มาทำงานอีกที่นึงเป็นบริษัทแบบแนวสตาร์ทอัพเราต้องมาคุยกับคนแบบทั่วโลก คุยกับแบบสมาชิกมากมาย ใช้ทุกอย่างเลยค่ะ แต่ที่ใช้เยอะสุดกลายเป็นไม่ใช่ไลน์แหละ เริ่มมาเป็น Facebook Messenger กลุ่มเยอะมาก คุยงานช่ำคุยช่ำมากๆ แบบใช้ Facebook Messenger อย่างสิ้นเปลืองสุดๆ แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้แค่ Facebook Messenger นะ ตอนนั้นก็คือLINE ก็ใช้ WhatsApp ก็ใช้ เพราะว่าคุยกับทุกคนใช่ไหมคะเขาก็มี WeChat ก็เข้า Zoom ก็มา อะไรก็ไม่รู้ว่าเต็มไปหมดเลย แล้วก็มี Slack ด้วยช่วงหนึ่งใช้ Slack แต่ว่ารู้สึกแบบ เราไปด้วยกันกับ Slack ไม่ค่อยได้ เราแบบมัน thread มันอะไรไม่รู้อะมันไม่ถนัดอะค่ะ <laughs> ดิฉันเองก็อาจจะแบบไม่ใช่ตัวอย่างที่ดี ซึ่งก็เข้าใจได้นะเขาก็พยายามแต่ว่าหลังจากนั้นมาก็เป็นช่วงการเข้ามาของประมาณว่าไม่ LINE ก็ Microsoft Teams แหละ ส่วนใหญ่จะเป็น Microsoft Teams มากกว่าที่บริษัทที่เราไปทำนั่นแหละมันก็วิวัฒนาการมาเรื่อยๆ ทุกวันนี้ถามว่าบริษัทล่าสุดใช้อะไร จริงๆอ่ะก็มี Messenger ที่เป็น Microsoft Teams เหมือนกัน ที่บริษัทก็ใช้ Teams แต่เวลาคุยกับคนนอกหรือแบบบางทีพี่ที่เป็นหัวหน้าที่แบบ เป็นบริษัทอื่นอะไรเงี้ยก็ยังใช้กลุ่มไลน์อยู่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพอมีคนนอกอ่ะ อันเนี้ยทุกคนมันมีไงไลน์มันก็สะดวกสุดถูกปะ มันแบบ คุยกับใครมันก็เร็วด้วย เรารู้สึกว่าแบบ real time communication แล้วทุกคนมีอยู่แล้ว รวมกันหลายฝ่าย ใครมาจากร้อยพ่อพันแม่คนไหนก็ไม่รู้อะถ้าคุณอยู่ในไทยส่วนใหญ่ก็มีไลน์กันหมดอะหรือแม้กระทั่งต่างชาติที่รู้ตัวว่าจะต้องคุยงานกับคนไทย บางทีเขายังต้องปรับตัวด้วยการมีการโหลดไลน์มาใช้เหมือนเวลาเราปรับตัวเข้าหาเขานั่นแหละ แล้วมันก็ส่งภาพได้ ส่งวิดีโอได้ ส่งเสียงได้ ส่งสารพัดสารเพของมันได้ใช่ป่ะ แล้ว คนก็เลยใช้กันเยอะอะบางทีไม่รู้จะตอบอะไรก็ส่งสติกเกอร์ มีโค้งทำงานหนักมาก <laughs> โค้งโง่ตลอดเวลา อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถามว่ามันเป็นข้อดีไหมมันก็เป็นข้อดี แต่ว่ามันก็มีคนที่เขา anti เนาะ คือแบบไลน์แม่งใช้ไม่ professional เลยว่ะ โหยทำไมต้องคุยงานบนไลน์มันนู้นมันนี้มันนั้นนะ เอาจริงๆป่ะ โดยส่วนตัวเรารู้สึกว่า ใช้ไปเหอะ มันก็เป็น means of communication มันก็สะดวกอะแล้วมันก็ปลอดภัยตามสมควร มันไม่ได้เขียนลงบนกระดาษ แล้วก็ ล่อนไปทั่ว มันก็อยู่ในกลุ่มที่กับคนที่เราสร้างแล้วเราเชื่อว่ามันน่าจะอยู่ในนั้น แต่ว่าแน่นอนมันก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆใช้สุ่มสี่สุ่มห้าเนาะ มันก็มีข้อควรระวังที่เราต้องรู้ อย่างแรกเลยเรื่องของ confidential risk มันมีความเสี่ยงเรื่องของความลับต่างๆ นิดนึง โดยเฉพาะ การแชร์ไฟล์ใดๆ ถ้าเราแชร์ตรงลงไปในไลน์เลยอะมันไม่สามารถกรองได้นะ ว่าแบบชั้นความลับจะเป็นยังไง แชร์ไปให้ใครเข้าถึงได้เข้าถึงไม่ได้ แล้วมัน forward ต่อกันได้ง่ายมาก อันนี้คุณต้องยอมรับ แล้วคุณต้อง classify ข้อมูลให้ดีก่อนจะแชร์จะใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุยกับคนนอกคุยกับซัพพลายเออร์คุยกับคนร้อยพ่อพันแม่คุณไม่มีทางรู้เลยเว้ยว่าไฟล์มันจะหลุดไปไหน การจะใช้สิ่งเนี้ยก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง หรือบางทีอ่ะเราคุยเรื่องต่างๆในไลน์เราแบบ มีคนลาออกไปเงี้ย แค่กดเตะเขาออกอะไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่เห็น history ทั้งหมดที่ผ่านมาแล้วถูกไหมเขาก็ยังเข้าถึงข้อมูลที่ผ่านมาได้ทั้งหมดนะเว้ยต้องยอมรับว่า เขาแค่ไม่เห็นข้อมูลในอนาคตแต่เขาไม่ได้แบบ ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลในอดีตได้มันยังเข้าถึงได้อยู่อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงก็ต้องยอมรับมันจะมีเคสที่เราเห็นกันข้อมูลที่เป็นความลับสุดยอดอย่าง Telegram อย่างเงี้ย ตอนนั้นที่มันมีข่าวของสหรัฐอะ ว่ามีการใช้ Telegram คุยเรื่องความลับสุดยอดเป็นเรื่อง security national security ของรัฐบาลอเมริกา แล้วสุดท้ายแล้วดึงคนผิด <laughs> ดึงคนเข้ากรุ๊ปผิด แทนที่จะไปดึงคนที่เกี่ยวข้องไปดึงนักข่าวเข้ามาค่ะแล้วไงแล้วคุยแผนความมั่นคงแผนภายในดึงเพื่อนนักข่าวเข้ามาเรียบร้อยเรียบร้อยเรื่องราวความมั่นคงก็คืออยู่ในสาธารณชนไปเลย คือมันไม่ใช่การดึงคนผิดก็สำคัญเหมือนกันต้องระวังเรื่องนี้ รวมไปถึงอีกเรื่องนึงก็คือเรื่อง boundary ระหว่างงานกับเรื่องส่วนตัวอันเนี้ยต้องเข้าใจคนที่จะใช้ก็คือต้องเข้าใจเลยนะว่า LINE อ่ะมันเป็นพื้นที่ กึ่งๆส่วนตัว มันเป็น LINE ส่วนตัวแบบน้อยคนน่ะที่จะแยกโปรไฟล์ LINE ส่วนตัวกับ LINE งานเราว่าคนที่ใช้ LINE เป็นหลักจนเซียนมากๆแล้วก็คงแยกละมั้ง คงถือมือถือ2เครื่องละมั้งคงมี2ซิมละมั้งคงแยก LINE มั้งแต่ว่าก็ยังมีประชากรส่วนใหญ่ของโลกใบนี้ที่ ส่วนใหญ่ของโลกใบนี้ว่ะก็ยังมีประชากร อีกกลุ่มใหญ่ๆเลยที่เขาไม่ได้แยกโปรไฟล์ของ LINE ส่วนตัวกับ LINE งานก็ใช้รวมกันนั่นแหละแล้วมันทำให้ บางคนก็ลืมคิดไปว่าสิ่งนี้มันคือส่วนตัวด้วยเหมือนกันมันก็ต้องเคารพ เวลา ของเขาด้วยบางทีไม่ใช่ว่าเป็น LINE ก็จริงแต่ส่งนู่นส่งนี่ไปนอกเวลางานแล้วก็คาดหวังว่าเขาจะต้อง ตอบทันทีทันใด คาดหวังว่านอกเวลางานก็ช่างใดๆก็คือเข้าถึง LINE แล้วก็คือเข้าถึงตลอดนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราว่ามันแบบมันไม่ใช่คือถ้าอยู่ทักหาเขาเนี่ยก็ต้องเข้าใจนิดนึงว่าเขามีสิทธิ์ที่จะตอบในเวลางานนะเขามีสิทธิ์ที่จะ ดูมันเมื่อถึง เวลาที่เขาอยากจะดู มันไม่ใช่ว่าเที่ยงคืนตีหนึ่งส่งไปแล้วเขาจะต้องดูตลอดเวลาขนาดนั้น มันก็กึ่งๆพื้นที่ส่วนตัวนิดนึง รวมไปถึงโอเคอาจจะมีงานด่วนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันด่วนขึ้นมาเนี่ย โลกนี้ยังมีสิ่งที่เรียกว่าโทรศัพท์แบบเบอร์โทรศัพท์นะคะ กรุณาโทรโทรค่ะโทร คือนึกออกปะบางคนน่ะไม่ได้อยู่กับมือถือตลอดเวลาที่จะแบบใช้มือถือแล้วเห็น message ตลอดเวลา ถ้ามันด่วนจริงๆก็โทรเถอะจะนี่เป็นไง Gen Y ปะ <laughs> Gen Y ป่ะรับโทรศัพท์แบบนี้ Gen Z ต้องเป็นไงอย่างงี้วะ โทรโทรค่ะโทรฟังดูดีอะเพราะว่าบางคนไม่เปิดเสียงโทรศัพท์หรือบางคนไปออกกำลังกายไปใช้ชีวิตไปเข้าคลาสโยคะไปทำนู่นทำนี่อย่างเราเงี้ยเราเป็นคนไม่เปิดเสียงโทรศัพท์เลยเว้ยโทรศัพท์เราก็คือแบบ ปิด ตั้งแต่สตีฟจ็อบยังอยู่เครื่องแรกที่ซื้อมาเคยปิดเสียงยังไงเปิดเป็นโหมด silence ยังไงทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ก็ยัง silence อยู่จนทิมคุกตอนนี้ก็ยัง silence อยู่ <laughs> แต่เราตั้งสั่นไว้ไงคือถ้าโทรเข้าอ่ะมันสั่นแรงพอที่แบบวางบนโต๊ะวางบนอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในกระเป๋าอย่างเงี้ยก็ได้ยินเสียงสั่นก็รู้หมดแหละ แต่ถ้าเกิดว่าส่ง message มาเฉยๆบางทีเราไม่ได้ตั้งให้เปิดไว้เลยเว้ยไม่ได้ตั้งเปิดเตือนไว้เลยเว้ยก็ไม่รู้ก็คือไม่รู้นะ <laughs> ด่วนก็โทรค่ะถ้าส่ง message มาก็ทำใจยอมรับนิดนึงว่าถ้านอกเวลางานเขาอาจจะไม่ตอบก็คือไม่ตอบคิดดูว่าในฝรั่งเศสอะแกเขาออกมาเป็นกฎหมายเลยนะว่ามันแบบเป็น right to disconnect เขามีสิทธิ์ที่จะแบบนอกเวลางานไม่ตอบไม่สนใจไม่อะไรทั้งนั้นแบบถ้าไปรบกวนในเวลางานไม่เป็นไรแต่นอกเวลางานนี้ผิดกฎหมายเลยผิดกฎหมายเลยจ้ะ บทสรุปก็คือเรารู้สึกว่า LINE มันยังใช้ได้เว้ยแต่ต้องใช้ด้วยความเข้าใจ แล้วก็ ตั้งกลุ่มตั้งชื่ออะไรให้มันชัดมันคือโปรเจกต์อะไรมันคือเรื่องราวอะไรอะไรอย่างเงี้ยเวลาใช้มันจะได้ไม่ผิดแล้วก็เวลาจะส่งอะไรเงี้ยก็ แท็กคนที่เกี่ยวข้องหน่อยมันจะได้ไม่รบกวนคนอื่นคนอื่นเขาก็จะได้ไม่งงๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แล้วถ้าเป็นไฟล์เป็นข้อมูลอะไรสำคัญมี confidential มีอะไรก็อาจจะอัพลง drive ลงอะไรที่มันเหมาะสมแบบสามารถจำกัดคนเข้าถึงได้ก่อนแล้วก็จะค่อยแปะลิงก์ลงไปก็ได้ก็ยังดีมันก็ช่วยมากกว่าแล้วก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องปัญหาของระยะเวลาในการเข้าถึงไฟล์ด้วยเพราะว่า LINE มันก็เก็บไฟล์ได้แค่แบบ อาทิตย์2อาทิตย์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็แค่นั้นน่ะบางทีมันก็เข้าถึงอีกไม่ได้แล้วแต่ว่าถ้าเราแปะเป็นลิงก์เราแยกคนได้ confidential ใครเข้าถึงได้ไม่ได้ยังไงแล้วอยู่ได้ตลอดอย่างเงี้ยมันก็อาจจะดีกว่า ลงไปถึงแบบแต่ว่าอันนี้ก็ต้องพูดถึงคนอีกพวกหนึ่งด้วยที่แบบอ่านไม่ตอบ <laughs> ไหนๆก็ถ้าคุณมี consent ยอมให้เขาใช้ไลน์แล้วอะ แล้วมันอยู่ในเวลางาน มันอยู่ในสถานะที่คุณตอบได้ก็ ตอบหน่อยเถอะรับทราบเดี๋ยวเช็คให้ส่งสติกเกอร์หมีโง่ไปโค้งๆหรือไปอะไรสักอย่างก่อนก็ได้มันจะได้คนส่งเขาก็จะได้รับรู้ว่าเรามี feedback แล้วเราอ่านแล้วอะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ <laughs> สุดท้ายของสุดท้ายก็คืออย่าเพิ่ง anti การใช้งาน LINE คือ อย่าเพิ่งแอนตี้การใช้งาน LINE ในการทำงาน มันใช้ได้ มันเป็นเครื่องมือที่ดีแล้วมันก็สะดวกด้วย แต่ว่ามันก็แค่มีข้อจำกัดที่เราต้องรู้ แล้วก็เข้าใจมารยาทในการใช้งานมันนิดนึง นิดนึงเท่านั้นเอง เราอาจจะเปลี่ยนระบบเปลี่ยนอะไรไม่ได้ เปลี่ยนการใช้ LINE นี้ไม่ได้ แต่ว่าเราเลือกใช้ได้ว่าจะใช้ LINE ยังไงให้มันปลอดภัย ใช้ยังไงให้มันเหมาะสม เคารพช่วงเวลาส่วนตัวของกันและกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ฝากไว้แค่นี้แหละค่ะ ขอให้พรุ่งนี้ประชุมไม่เลื่อนนะคะ แล้วเราจะได้เจอกันตอนต่อไปค่ะ มั่ว